นี่ก็คือคนหาปลานะครับ กำลังถกผักบุ้งนะฮะ ตอนนี้เขาก็ได้มาลักปลาโรงเรียนนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
แนะนำตัวหน่อยครับ ใครครับ ใครครับ
เนี่ยก็นำ
อ๋อ เขาไม่พูดนะฮะ
เจ็บหลัง
อ๋อ เจ็บหลังครับ ไม่เจ็บคอนะครับ คุณหาอะไรอยู่ครับ ไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบ เขาได้ถืออะไรมาบางอย่างนะฮะ จะเดินไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นไงล่ะครับนี่เป็นไง
เหมือนกินไม้เน่าอะโห โคตรเหม็น
มีไม้เน่าด้วยนะฮะ คุณจะเอาไม้พวกนี้ไปทำอะไรครับ
เอาออกดิครับ
คุณไม่เหม็นหรอครับ
เหลือด้วยครับ
นี่นะฮะ ตัวแดงเลยนะครับ เขาเป็นพวกเหมือนยิปซีครับพเนจรอะไรประมาณนี้ ผมก็เป็นคนที่ผ่านทางมาครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้นะฮะ
ตับกู
เอาเอาโทรศัพท์คุณพเนจรมาถ่ายไว้นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เขากำลังจะเอาผักบุ้งไปกินนะฮะ ถกผักบุ้งใหญ่เลยนะครับ คุณเจ้าผักบุ้งมาทำอะไรครับ คุณฮะหลังแดงแป๊ดเลยนะฮะ เหมือนเพิ่งตกนรกมาใหม่ๆนะครับ หลังของเขาก็มีผื่นด้วยนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับเขาจะเอาผักบุ้งไปทำอะไรนะครับ
เอามาปาใส่หน้ามึงนี่ไง
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับ จะมาดูกันต่อไปนะฮะ
stop ไปเลย stop ไปเลย โทรอีกนาน
ตอบแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวพื้นที่เต็มหนูไม่ถ่ายไปหาปลา
ตอบไงอ่ะ ทำไมมันจะตอบไม่ได้อ่ะ
ตอบได้มันมีตรงใช้เลขอ่ะแล้วมีขึ้นสองสี่สองสี่ตรงนั้น
เอาละครับตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่นะฮะ นี่เขาถอดหมวกแล้วครับดูนะเขาจะทำอะไรต่อไป เขาได้ก้มตัวลงเหมือนตัวเฮียนะฮะมุดเข้าท่อแล้วครับท่านผู้ชม ท่อก็อยู่ตรงนั้นนะเขามุดเข้าแล้วเห็นขาครับ ท่อลึกไหมครับ ใช่เหรอครับ อยู่ท้ายเปล่า ใช่เลย ก็ออกมาเลย เอาละฮะปลาก็ผุดกันบุบบับบุบบับนะฮะตัวปลากระซิวน้อยๆนะฮะ นี่ตัวใหญ่นะฮะ จะบอกกูเสียเที่ยววะเนี่ยที่มาอืม ตอนนี้เขาก็ได้บอกชื่อเรามาแล้วนะฮะ เขาก็คือเตนะฮะ เดี๋ยวเราก็ขอหยุดการ ถ่ายทำไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้แหแล้วนะครับ นี่นะฮะ กำลังขึ้นแหเตรียมจะหว่านนะครับ เตรียมจะทอดแล้วนะ เราจะมาดูกันนะเขาจะได้ปลาอะไร หว่านไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห สุดยอด ล้นนะฮะล้นเลยนะครับ เฮ้ยตัวเขาเรืองแสงด้วยนะฮะ เลยครับดำเลยครับดำเลย มุดเลยครับมุดเลย
แล้วคันนี้พี่ดำ